ประหยัดครับประหยัดมากเทียบ300ได้เลยครับ
เทียบกับตัว300นี่คือประหยัดกว่าหรือว่าพอๆกันหรือ
น่าจะพอๆกันครับ
น่าจะพอกันนะครับเคย นี่เราจะมารีวิว cbr500r กันนะครับ เป็นรถของน้อง JR 500 นะครับ เขามีสโลแกนอยู่ว่า ยังหำเล็กขับคันเล็กๆไปก่อนนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
เอ้ย
cbr500
ดีครับดีประหยัดน้ำมันครับ
แต่ก่อนขับรถอะไรมาก่อนครับ
เวฟ110ครับ
เวฟ110แล้วก็มา500เลยนะครับ ตอนแรกมีความคิดว่าจะออก500เลยป่ะครับหรือยังไง
ไม่ครับตอนแรกจะออก650ครับแต่ว่า มันแพงเกินไปครับ
มันแรงเกินไป ตังค์ไม่พออย่างนั้นครับ ตังค์เลยไม่พอ
แม่ไม่ให้
ไม่ให้นะครับเรามาดูรถกันดีกว่าครับเราเป็นยังไงครับการขับ ต่างจากเวฟไหมครับ
ต่างมากครับมันแรงแรงมาก
แรงขนาดว่า
แรงหน้าเหวอครับ
<laughs> สำหรับคนที่ขับเวฟมานะครับบอกว่า500แรงเบอร์ ไล่300เป็นไงครับไล่300
โอ้ไล่ไม่ทันครับ
300ไล่ไม่ทัน300ไล่ไม่ทันนะครับเคยขับ top speed สูงสุดเท่าไหร่ครับคันนี้
188ครับ
สุดมาแล้ว
เพราะว่ากล่องตัด 188
สุดกล่องมาแล้ว เราต้องไปแฟดกล่องแล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ไมค์จะแข็งกว่าไมค์ตัวเดิมใช่ไหมครับ แต่เราไปดูเรือนไมค์กันดีกว่าครับดูเรือนไมค์ครับ เคยเทียบกับ300นะครับไมค์ จะแข็งพอๆกับ Z300 เลยนะครับอันนี้วิ่งมา เอากดยังไง
คุยคนเดียวไปก่อนนะ
กดยังไงครับกดยังไง วิ่งมาเท่าไหร่ อ๋อ
ขวาจะบิดตรงไปขวานู่น
ไม่ใช่ ไปขวาครับมาครับ
วิ่งมา12,000 โล
อ๋อนี่ครับ12,417 กิโลนะครับ โอ้กับการขับ10,000 โลนี่ถือว่าแล้วเรื่องการกินน้ำมันเป็นไงครับ
ประหยัดครับประหยัดมากเทียบ300ได้เลยครับ
เทียบกับตัว300นี่คือประหยัดกว่าหรือว่าพอๆกันหรือ
น่าจะพอๆกันครับ
น่าจะพอกันนะครับเคยไปเทียบกับ300
ใช่
แล้วพอๆกันกินน้ำมันพอกัน
ใช่
ขับช้าๆนี่อาจจะประหยัดกว่าด้วยนะครับ นี่สำหรับ500นะครับน้อง JR 500นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20แล้วครับ
20แล้วเข้าผับได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้
นี่แค่19นี่ขับ500เลยนะครับ
พอยังแล้วไป EP 2มา EP 2วะ
ยังครับยังครับผ่อนมาเท่าไหร่ครับนี้อยากทราบราคาถ้ามีคนสนใจ
ตอนนี้ดาวมา 32,000 บาทครับ
32,000
ผ่อนเดือนละ งวดละ 4,002 บาท 60 งวดครับ
มีกิฟต์อะไรไหมครับ
Gift voucher ตอนถ้าจะออกตอนนี้ครับ gift voucher น่าจะได้30,000แล้วครับ gift voucher 30,000
จ่ายแค่ 2,000 ออกได้เลย
ได้ครับ
รวมประกันยังครับมีประกันไหมครับฟรีประกันพรบอะไรไหมครับ
มีครับมีประกันพรบประกันภัยชั้นหนึ่ง
โอ้โหมันแน่นอนมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว300เป็นยังไงครับเคยขับ300ก่อนฮะ
ไม่เคยครับ
ถ้าพูดถึงราคาถ้าเทียบกับ400ครับ400แล้วกัน
400ก็จะแพงกว่านิดหน่อยครับถ้านินจา400
400แพงกว่าหรือ500แพงกว่าครับ
500แพงกว่านิดหน่อยครับ
อ๋อแต่ว่าคือ torque มันเยอะอยู่แล้ว
ใช่
บิดเป็นมาเลย คันนี้แต่งอะไรบ้างหรือยังครับ
อันนี้ไม่มีนะครับเดิมๆหมดเลย
ยังไม่มีเดิมๆมีชิวอ๋อมีชิวนะครับ
เปลี่ยนแค่ ชิวที่นงปิด
สำหรับการขับนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคครับพอแล้วครับ พอแซง10
<laughs>
ล้อได้ครับพอแล้ว
แซงอะไรนะครับ
แซง10 ล้อ
แซง10 ล้อ อัตราบริโภคน้ำมันนะครับเรามาดูอัตราบริโภคน้ำมัน ประมาณอยู่ที่ เป็นไงครับ38อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้38กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
38
เนี่ย 3.5 ลิตร
ลิตรต่อ100 กิโล
ต่อ 100กิโล เอา แล้วมันไม่มีกิโลต่อลิตรเหรอ
ไม่มี
ไม่มีนะครับก็3ตีไปก็ประมาณ26ประมาณนั้นครับ26 27 บาท เอ้ย26 27 โลลิตรประมาณนั้น สำหรับเราคิดว่าต่อไปผ่อนหมดแล้วเราจะไปเอาอะไรต่อครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ออกมาได้กี่เดือนแล้วครับวันนี้
ออกมา เดือน เดือนหน้าก็จะปีนึงแล้วครับ เดือน
อ๋อปีหนึ่งเพิ่งวิ่งไป10,000 โล
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขับครับหรือยังไง
ครับทำงานครับ
เขาทำงานอะไรครับเนี่ยบอกได้ไหม
เป็นช่างไฟครับ
โอ้ช่างไฟด้วยนะครับ อายุ20เองนะครับผมช่างไฟด้วย ไอ้โช้คนี่สงสัยมานานแล้วมันปรับได้ไหมครับ
ปรับได้ครับ
มันเป็นปรับอะไรฮะ
ปรับ
rebound preload
preload
preload ก็คือความแข็งของสปริง นั่นเองนะครับ หมดคันนี้ก็คือจะไม่ไปต่อแล้วพอแค่นี้ก่อน
ไม่แน่เหมือนกันครับ
คือถ้าถามว่าไปกับ300นี่คือยังไงครับ ก็
ก็ไปได้ครับ เพราะว่า
ไปได้
ถึงก่อนจะตัดก็บิดไปถึงอยู่แล้วครับ188
เคยไล่กับนินจาไอ้ Z 300เป็นยังไงครับ Z ไม่ทัน
ตัดไม่ทันครับ
ครับ คือแต่คือไกลๆก็อาจจะ คืออาจจะไปด้วยกันได้แต่ว่าแซงไม่ได้ประมาณนี้ โอ้มีคนมานะครับ X Max สายเตี้ยนั่นเอง
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> โอเคครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ครับ 500
ถึงแล้ว
CBR 500ของ
มามามา
น้อง JR นะครับ
มามา ไปตัด EP 2เลย
ปิดคลิปแล้วครับปิดคลิปแล้วครับ ฝากถึงน้องๆที่อยากได้500นะครับ หรือจะขับมาเล่นบิ๊กไบค์ครับ
อย่างแรกต้องขยันครับ ขยันแล้วก็
ขยันหาตังค์
ใช่ครับเก็บเงิน
อันนี้เป็นชื่อเราเองไหมครับ หรือว่า
ตอนที่ออกอายุ19ครับต้องใช้ชื่อพ่อก่อนครับ
อ๋อ ยังอายุไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ มีแผนว่าจะออกอะไรต่อไปไหม
อนาคตอีกนานครับน่า
พอมาก่อน
ก็ ที่ผ่านไว้ก็ CBR 1000ครับ
โอ้ย Triple R
RR ก็พอแล้วครับ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณน้อง JR 500 มากนะครับผม เจอกัน EP หน้าครับ